คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ อ่า ไปดูเลยครับ <coughs> สวัสดีครับ FC มะยมแดงนำโชคที่เคารพรักทุกท่าน FC ครับ ท่านกำลังอยู่กับช่องมะยมแดงนำโชค ช่อง YouTube ครับ FC ครับ ถ้าท่านเห็นคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากมะยมแดงนำโชคนะครับ ช่องนี้มีแต่ความปังครับ FC ครับ ช่องมะยมแดงนำโชคช่องนี้ แนวทางการซื้อลอตเตอรี่ แนวทางรัฐบาลวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ FC ครับ FC ครับ สูตรเด่นของผมคือเด่น เก้า กับ หนึ่ง นะ FC เด่น เก้า กับ หนึ่ง นะครับ สูตรเด่นคือเด่น เก้า กับ หนึ่ง ผมเลือกเลข เก้า นะครับ FC ครับ ผมเลือกเลข เก้า นะครับ เก้า จับคู่กับอะไรดี ตามนี้เลยครับ FC ครับ ตามนี้เลยครับ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เม็ดเดียว เก้า หนึ่ง เม็ดเดียว เก้า หนึ่ง ครับ FC ครับ ตามนี้เลยครับ กดไลค์กดแชร์ให้มะยมแดงนำโชคด้วยนะครับ FC ครับ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยครับ FC ครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ FC ครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากมะยมแดงนำโชคนะครับ ขอให้โชคดีครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ